ลูกอีแม่อีแม่ พี่นางลูกสาวพี่นาง
แม่ก็คันลูกก็คัน
<laughs> เอาจะนั่งซะละ <laughs> โอ้อีแม่
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อของน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ นี่ค่ะ มีหมอนค่ะหมอนน้องบุญหลายจ่อยเราค่ะจัดจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ของบ้านน้องบุญหลายจ่อยเราก็จะเป็นกระติบข้าวนะคะ เป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจ่อยเราด้วยละกันนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line แม่นางนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ พบกับช่องพายบุญหลายจ่อยค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ลูกชายมา ร่วมงาน พอดีมีพี่ทหารหารนะคะมาเอาอาหารช้างมามอบให้กับน้องช้างเนาะลูกชายเราอยู่ใน คุณแม่เป็นช้างแสดงก็เลยได้มาต้อนรับนะคะ ขี้ดื้อมากเลยลูกชาย เห็นของกินไม่ได้เลย <laughs> ลูกล้า <laughs> เห็นของกินไม่ได้เลย ชอบค่ะลูกชายเราชอบกล้วยหอม ลูกชายชอบกล้วยหอม เห็นกล้วยหอมไม่ได้เลย <laughs> ลูกล้า เห็นว่า พี่สีตาก็มานะคะ นู่นพี่สีตาเรา ดูเห็นพี่ๆไม่ได้นะ ครับผมว่าไงครับลูก ดู ไป พี่จุ๊บแจงแล้ว ขอหอมหน่อยพี่จุ๊บแจง พี่จุ๊บแจงหางยาวจังเลย ขอจ่อยดึงได้ไหม <laughs> น้อยน้อยน้อย เนี่ยค่ะ ในระหว่างที่เขากำลังพูดคุยมอบอาหารกันอยู่ ส่วนลูกชายเรานั้น <laughs> ส่วนลูกชายเรานั้น ให้ความร่วมมือซะเหลือเกิน หางผู้ใดล่ะสู เราต้องดู ลูกชายเราด้วยนะคะ เพราะว่าลูกชายเราค่อนข้างที่จะขี้ดื้อนะคะ ตามมานี่ตอนนี้กำลังมอบ สิ่งของนะคะ มอบ สีตามานี่ พี่สีตาจะเข้าเฟรมกับเขาตลอดเลย ดูลูกชายค่ะ <laughs> ทุกคนต้องถอยห่างนะคะ เพราะว่ากลัวขาหลัง ลูกอีแม่อีแม่ พี่นายลูกสาวพี่นาง
แม่ก็ชันลูกก็ชัน
<laughs> เอาจะนั่งซะละ <laughs> โอ้อีแม่ค่ะ สีตา สีตามานี่ เขาตามน้องเขา ใช่ค่ะ จะตามกันตลอดไปไหนก็จะไปด้วยกันตลอด <laughs>
ไม่ซนน่าดูเลย
ใช่ค่ะ น้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนค่ะ ยังไม่ได้ฝึก ก็ค่ะ ก็จะซนตามช่วงตามวัย
นี่น่าจะเข้าโรงเรียนแล้วรู้เรื่องแล้ว
ใช่ค่ะ ทุกเชือกนี้เข้าโรงเรียนหมดยกเว้นน้องค่ะ ใช่ อันนี้
นี่แม่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ล้าง
<laughs> 2 ปีค่ะ 2 ปี 7 เดือน <laughs> คันยุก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 
แล้ว ไปที่
รู้อย่างเดียวเขารู้กิน รู้อย่างเดียวอะไรที่กินได้เขากินหมด โอ้ยชอบ
ไม่ได้ยกเว้นแตงกวา เอามาให้ลูกก่อนเลยอ่ะ
ลูกชายไม่ยอมมาในมือก็มีจะกินอีก ไม่ค่อยตะกะเลยค่ะ ลูกชายเรา
ถ่ายตอนเนี้ย
อีแม่อีแม่
เดินช้างเดินมารับข้างหน้าแล้วไปลานแสดงเลย
ลูกลา
หยิบไปเลยครับหยิบไปคนละหวีแล้วครับหยิบไปเลยหยิบไปเลย
เออเออ มามา น้อยน้อย
ค่ะเรียนเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
น้อยน้อยน้อย อร่อยอร่อยนี่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีมาป้อนอาหารนะคะ เนอะคุณแม่ได้ทั้งหวีค่ะ
เขียวอยู่เขียวอยู่
ยังเคี้ยวอยู่ค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
ไปแสดงค่ะ ไปร้านแสดง ไปที่ร้านแสดงก็ได้ ไปเตรียมแสดงค่ะ
นั่งนั่งนั่ง
กินให้หมดก่อน
<laughs> ตะกะกลัวไม่ได้กิน <laughs> ขยับขึ้นนิดนึงค่ะ กดไลค์ค่ะกดไลค์ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ลูกชายเราไม่สนใจใครเลยนะ <laughs> จะกินอย่างเดียว นี่ เห็นสาวหน่อยไม่ได้นะคะ ลูกชายเราไม่ค่อยขี้หลีเลย <laughs> ชอบสาวมากเลย
ให้แม่ก่อนให้แม่
ขอบคุณค่าก่อนสาวจ้าเลย
<laughs> มามัมก่อนลูกมามัมก่อน นี่ค่ะ จอยบอกไม่เคยเจอกล้วยหอมแบบบุฟเฟ่ครับนานๆนานๆมีทีลูกชายเราแบบเต็มที่มากค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะก่อนสาวจ๋า ขอบคุณสวยๆก่อนลูกจ๋า
หมดแล้ว
เบแล้วลูกเบแล้วครับ <laughs> คิดดื้อ
แล้วเท่าไหร่เขาที่จะไปโรงเรียนนะคะ
ก็ผมจะฝึกไปในตัวไปด้วย
ไปในตัวค่ะ นี่มารอเข้าร้านแสดงนะคะ ดูพี่พลอยพี่พลอยเคยมาหาน้องก็มาหา <laughs> แล้วเห็นนักกันสิตลอด <laughs> ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอฝากนะคะ ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ เราจะมีคลิปที่น้องเข้าลานแสดงให้ได้ดูได้ชมนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ